ทีนี้วันนี้เนี่ยเทพไทยเสนพงศ์เขาก็ถอดคำพูด เขาบอกว่าเรื่องกรณีทักษิณพูดเนี่ยนะคะลำดับแรกก่อนเลย เทพไทยบอกว่าอัยการสูงสุดต้องชี้แจงข้อกล่าวหาทักษิณ
ได้ติดตามความเคลื่อนไหวของคุณทักษิณ
อัยการสูงสุดต้องสั่งการไปยังเจ้าหน้าที่ฝ่ายธุรการของสำนักงานอัยการสูงสุด
โดยเฉพาะอย่างยิ่งการให้สัมภาษณ์
ให้ไปถอดเทปสัมภาษณ์คุณทักษิณที่ปทุมธานีเพราะพาดพิงการทำงานของอัยการสูงสุดเกี่ยวกับการสั่งฟ้องคดีความผิดมาตรา
ครับ
112 โดยเฉพาะประโยชน์ท่อนที่ว่า คดีเนี้ยไม่มีความผิดอะไรเลยเป็นการยัดเยียดข้อหาในช่วงเกิดรัฐประหารเรามีคลิปนี้ไหมนะเรามีคลิปนี้เนาะคลิปคุณทักษิณพูดเนี่ย คือท่อนนี้แหละที่คุณเทพไทยเนี่ย บอกว่า ถอดท่อนนี้มานะสำนักงานอัยการสูงสุดต้องไปถอดท่อนนี้ เพราะพาดพิงการทำงานของสำนักงานอัยการสูงสุดเกี่ยวกับการสั่งฟ้องคดีความผิดมาตรา 112 ไปฟังท่อนนี้ที่เทพไทยจิ้มค่ะ
ก็นัดมาก็ไป นะถ้าไม่คราวที่แล้วมันป่วยปกติแล้วไม่เคยครั้งแรกเขาเลื่อนเอง แต่ครั้งที่สองเนี่ยบังเอิญว่ามันมีโควิดก็เลยต้อง ขอเลื่อนแต่ว่า18นี่มันก็ไม่มีเหตุอะไร
วันที่18นี้
อ๋อแน่นอนสิ
ส่งฟ้องนี่เราสู้คดียังไงได้บ้างคะ
แล้ว
ก็ไม่เห็นมีเลยคดีเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยคดีเนี่ยก็จะเป็นตัวอย่างให้คนเห็นว่า ตอนเวลาปฏิวัติและยัดข้อหาอย่างไรเนี่ยคดีนี้เป็นคดีที่ไม่มีมูลเลยแม้แต่นิดเดียว แล้วก็พยายามไปตีความเพื่อให้มันมีมูล และพอคนหนึ่งสั่งฟ้องคนอื่นก็ไม่กล้าสั่งไม่ฟ้องก็เลยสั่งฟ้องฟ้องฟ้องทั้งที่ไม่ใช่หลักกฎหมายในการพิจารณา เรื่องนี้มันไม่มีอะไรเลย
วันที่18เนี่ยฮะกังวลเรื่องการประกันตัวจะได้ประกันตัวหรือเปล่าครับ
โอ้ยไม่มีอะไรหรอก คดีมันแทบจะไม่มีมูลนะอันนี้เขาเรียกว่าเป็นผลไม้ของต้นไม้ที่เป็นพิษ ผลไม้ที่เกิดจากต้นไม้ที่เป็นพิษ ก็คือการทำข้อหาการทำคดีตั้งแต่ต้น ก็มีการข่มขู่ พนักงานสอบสวน โดยผู้บังคับบัญชา แล้ว ก็วันนี้ในไลน์กลุ่มของพวกนี้ก็ออกมาแล้วพูดความจริงหมด มันคือคดีมันไม่ควรจะเป็นคดี นะครับ
แล้วท่านนายกมองกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญรับเรื่องของท่านนายกเศรษฐายังไงบ้างครับ
ก็ศาลรัฐธรรมนูญเมื่อส่งเรื่องไปท่านรับแต่ว่าเรื่องนี้มันต้องดูตั้งแต่เริ่มต้นว่า40 คนนี่เป็นคนของใคร และเคลื่อนไหวเพื่ออะไร นะครับ
แล้วคิดว่าการต่อสู้คดีในศาลรัฐธรรมนูญนะฮะจะมีปัญหากับรัฐบาลไหมฮะ
ไม่น่าจะมีอะไรฮะเพราะว่ารัฐบาลน่าจะตอบได้
ไทยบอกว่าท่อนเมื่อสักครู่นี้นะคะเป็นการให้สัมภาษณ์ของคุณทักษิณที่พาดพิงดูหมิ่นดูแคลนการทำหน้าที่ของสำนักงานอัยการสูงสุดว่าไม่มีมาตรฐานไม่มีหลักกฎหมายรองรับคำฟ้องแต่ประการใดเป็นการทำงานและตัดสินใจสั่งฟ้องตามกระแสกดดันของสังคมสร้างความเสียหายให้กับสำนักงานอัยการสูงสุดซึ่งเป็นหนึ่งในกระบวนการยุติธรรมของประเทศเป็นอย่างมาก
อืม ครับ
การให้สัมภาษณ์ของทักษิณนั้นเทพไทยบอกว่าหากอัยการสูงสุดเพิกเฉยไม่ออกมาชี้แจงเพื่อให้สังคมรับทราบถึงแนวทางการทำงานและยืนยันข้อกฎหมายว่าอัยการสูงสุดมีคำสั่งฟ้องคุณทักษิณด้วยเหตุผลใดจะทำให้สำนักงานอัยการสูงสุดเสียหายสร้างความสูญเสียเกิดความเข้าใจผิดในหมู่ประชาชนว่าสำนักงานอัยการสูงสุดเป็นเครื่องมือของกลุ่มอำนาจเก่าที่ต้องการเล่นงานคุณทักษิณตามที่คุณทักษิณกล่าวอ้างเรื่องผลไม้พิษที่เกิดจากต้นไม้พิษได้ยัดเยียดความผิดให้คุณทักษิณหลายคดี เทพไทยบอกว่าการให้สัมภาษณ์ของคุณทักษิณในประเด็นนี้เป็นการโยนหินถามทางเพื่อเปิดช่องให้ทนายความยื่นขอความเป็นธรรมเพื่อทบทวนคำสั่งฟ้องใหม่และเป็นการยื้อเวลาการส่งตัวฟ้องศาลของสำนักงานอัยการสูงสุดหรือไม่เพราะฉะนั้นเพื่อให้สำนักงานอัยการสูงสุดเป็นที่น่าเชื่อถือของประชาชนต้องออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงและดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งต่อคำสัมภาษณ์ของคุณทักษิณโดยเร็วที่สุดค่ะ นี่ก็เป็นช่วงแรกของคุณทักษิณนะเรื่องของคุณทักษิณเรื่องคดีเศรษฐามิถุนายนเนี่ยนะคะตั้งแต่เข้ามามิถุนายนก็เริ่มต้นที่ วัน ที่9นะ เริ่มต้นมิถุนายนเดือดน่ะเดือดมากเลยนะคะในเดือนมิถุนายนเดี๋ยวจะ
ครับ ที่ต้องไปรับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็ไม่ไปเพราะว่าเป็นโควิด อันนี้เรื่องที่หนึ่งของคุณทักษิณถูกไหม แล้วก็เลื่อนใช่ไหมครับ